ประชาธิปไตยใหม่ บัญชีรายชื่อในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ เมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายไปเรียบร้อยแล้ว อยากขอชื่นชม <coughs> ท่านประธานครับขอชื่นชม ในการจัดทำเล่มนโยบายของรัฐบาล ผมได้ผ่านรัฐบาลได้อ่านนโยบายมาหลาย ได้ศึกษานโยบายมาหลายรัฐบาลท่านประธานที่เคารพ ปรากฏว่ารัฐบาลของพระท่านเชษฐาทำกระทัดรัด นะครับครอบคลุม ทุกปัญหา แต่ก็มีบางปัญหาที่ไม่ได้ใส่ไว้ วันนี้ผมจึงมาเพิ่มเติมท่านประธานที่เคารพครับ คือ ในหน้าที่สิบสองนะครับย่อหน้าที่หนึ่ง นะครับ บอกว่า ความเท่าเทียมของ ประชากร ในประเทศไทยซึ่งมีหลายๆกลุ่ม จะต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ กลุ่มผู้พิการหรือผู้สูงอายุ แต่ยังขาดพี่น้องประชาชนอีก ห้ากลุ่มท่านประธานที่ไม่ได้ใส่ไว้ในนโยบาย กลุ่มที่หนึ่งก็คือ กลุ่มผู้มีหนี้สินนะครับกลุ่มปัญหาหนี้สิน กลุ่มที่สอง คือกลุ่มปัญหาที่ดิน กลุ่มที่สามคือกลุ่มปัญหาป่าไม้ กลุ่มที่สี่กลุ่มปัญหาเขื่อน กลุ่มที่ห้ากลุ่มปัญหาคอมมิวนิสต์หรือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ท่านประธานที่เคารพครับ กลุ่มที่หนึ่งปัญหาหนี้สิน หนี้สินก็ พี่น้องมีหนี้สินด้วยตัวของตัวเอง หรือไม่ก็มีหนี้สินจากนโยบายของรัฐบาล ท่านประธานครับ ในอดีตนั้นรัฐบาลมีนโยบายให้มีการเลี้ยงโคนะครับ ซื้อโคมาจากต่างประเทศเอามาแจกพี่น้อง พี่น้องไปยืมหนี้มาจากธนาคาร ธกส แต่ว่าไม่ได้รับเงินรับโคไป ปรากฏว่าโค มันไม่ออกลูกท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนเลยเป็นหนี้เป็นสินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นมาทั้งดอกทั้งต้นบางคนก็ถูก ยึดบ้านยึดช่องไปแล้วยึดที่ดินที่ดอนไปแล้ว เขาเรียกว่าโครงการวัวพลาสติก อีกโครงการหนึ่งที่พี่น้องเป็นหนี้เป็นสินก็คือโครงการมะม่วงหิมพานต์ท่านประธานครับ ให้พี่น้องปลูกมะม่วงหิมพานต์เต็มโดยเฉพาะภาคอีสาน สุดท้าย ไม่มีตลาด รัฐบาลก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้เหลียวแล พี่น้องกลายเป็นหนี้ธกสท่านประธานครับ นี่คือโครงการยกตัวอย่างนะครับ และมีหลายอีกหลายโครงการที่ พี่น้อง เป็นหนี้เพราะโครงการของรัฐบาลนั่นเองเกษตรกรไปลุกที่ดินของรัฐ หรือว่าไล่พี่น้องออก มันจะไปหาอยู่หาป่าไม้ เพื่อป่าไม้จะปัจจุบันก็มาไล่พี่น้องออกก็เกิดเป็นปัญหา ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาเขื่อน นะครับ ปัญหาเขื่อนคือมาสร้างเขื่อน มีการเวียนคืนที่ของประชาชน แต่ว่าไม่ได้ชดเชยให้กับพี่น้อง ว่าจะให้อาชีพอย่างเช่นเขื่อนน้ำอูน เขื่อนราศีสไล อย่างนี้ก็กลุ่มปัญหาของราศีสไลของดรศักดากาญจนเสนก็มาเดินขบวนอยู่บ่อยๆกลุ่มสิรินธรปัญหาสิรินธร อันนี้ก็ปัญหาขึ้นคือไม่ได้ชดเชย นะครับเขื่อนตั้งมานานแล้วเขื่อนน้ำอูนอย่างนี้เป็นต้น ตั้งมาตั้งแต่มีคอมมิวนิสต์ใหม่ๆสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดปุ่นนะ มาถึงปัจจุบันพี่น้องต้อง ระหกระเหินขึ้นไปทำ ที่นาบนภูเขาท่านประธานครับ เสียโอกาสในการส่งลูกส่งเต้าไปเรียนหนังสือ ก็เพราะนโยบายของรัฐบาลทั้งสิ้น สุดท้ายคือกลุ่ม ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือกลุ่มคอมมิวนิสต์เดิม นะครับ ได้คุยกับคอมมิวนิสต์ใหญ่หลายคนเมื่อวานบอกว่าเอ้คอมมิวนิสต์มันหมดไปแล้ว ก็จริงมันหมดไปแล้วแต่ปัญหามันกระทบครับ กระทบยังไง ครับในฐานะผมก็เป็นคอมมิวนิสต์นี่ ไม่กระทบยังไงไปฆ่าพ่อเขา เห็นไหมครับ ลูกเต้ามีที่พึ่งไหม พ่อแม่มีที่พึ่งไหม มันต้องชดเชยให้เขา รัฐบาลที่แล้วๆมาก็ชดเชยว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ระดับจังหวัด ชดเชยไปคนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ท่านประธานที่เคารพครับ แต่ว่า คอมมิวนิสต์พ่อเขาตาย ใช่ครับเมียตายเหลือลูกอยู่ มันกระทบไหมมันกระทบทั้งนั้นทำไมไม่ชดเชยให้เขาล่ะ เขาก็เป็นคนไทย เราไม่เรียกคอมมิวนิสต์แล้วเราเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย คือเขามาสร้างบ้านแปลงเมืองด้วยกันท่านประธานที่เคารพ นี่คือต้องแก้ปัญหาให้เขา สี่ห้ากลุ่มเหล่านี้ รัฐบาลทุกรัฐบาลเจอทั้งนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีอย่าไปกลัว นะครับถึงเวลาเดือนพฤศจิกาธันวายังไงเขาก็มาเดินขบวน เพื่อมาขอความเป็นธรรมขอความเมตตาจากพระท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ รัฐบาลที่แล้วก็เจอล้อมทำเนียบ รัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ก็เจอผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขทั้งนั้น ฝากท่านประธานไปที่พระท่านนายกรัฐมนตรีและมีคำสั่งหนึ่งโดยเฉพาะผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยท่านประธานครับ คือคำสั่งที่หกขอโทษครับคำสั่งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พลทหรือว่าผู้ร่วมพัฒนาเขาเรียกร้องมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาสี่ปี เพิ่งเซ็นคำสั่งให้เขาในวันที่เก้ามกรานี่ครับ พอเซ็นเสร็จไม่นานรัฐบาลก็ไปแล้ว รัฐบาลของพระท่านพลเอก ท่าน เศรษฐาทวีสินเข้ามา คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่สร้างขึ้นมาแต่มันไม่เป็นธรรม เพราะอะไรเพราะว่ามีค่าการอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีตัวแทนของพลทข้อสิบเก้ามีสิบคนแค่นั้น ยกมือยังไงมันก็แพ้ ผมจะมอบคำสั่งนี้ให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อไปพิจารณานะครับปรับปรุงคำสั่ง ให้มันเท่าเทียมกันอย่างน้อย คำว่าคำสั่งมันต้องครึ่งต่อครึ่ง ตัวแทนของผลทครึ่งหนึ่ง ตัวแทนของราชการครึ่งหนึ่งอันนี้กรมนมาเต็มเลย คราวที่แล้วกรมนได้งบประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้าน ผมเสนอแนะว่ายุบทิ้งกรมนนี่ ครับเพราะว่ามันซ้ำซ้อน พอกรมนคือใครครับนายกรัฐมนตรี เงินเดือนก็รับเบี้ยเลี้ยงก็รับจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดก็เหมือนกัน มันซ้ำซ้อน งานที่เห็นมาก็คือไปร้องเพลงชาติ ใครๆไม่รักชาติแหละท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือจะมอบให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อไปแก้ไขเดี๋ยวนี้มันยุคใหม่แล้วผมยังชื่นชมนายกเลยว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ครับท่านประธานครับข้อที่สองในเรื่องการศึกษา รัฐธรรมนูญเขียนไว้ใน มาตรา ห้าสิบสี่ว่าการศึกษาจะต้องจัดให้ทุกคนที่เป็นคนไทยอย่างเท่าเทียมกัน ผมดีใจที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เขียนว่าจะมีการปฏิรูปการศึกษา ในฐานะเป็นครู ผมก็อยากเห็นการปฏิรูปการศึกษา ในสมัยเป็นครูท่านประธานครับ การศึกษาของไทยในอาเซียนนี่อยู่ระดับต้นๆเดี๋ยวนี้เราชนะเฉพาะพม่ากับลาวแค่นั้น อยากจะให้พระท่านนายกรัฐมนตรี มองไปที่การศึกษาเป็นหลักนะครับผมครับ ข้อที่สามครับ ขอชื่นชมนายกที่จัดครม.นะครับได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมอุตสาหกรรมยุติธรรม เป็นกระทรวงที่เหมาะสมท่านประธานครับ แต่ว่ามีสองกระทรวงที่เป็นห่วงท่านประธานที่เคารพครับ คือกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีนายตำรวจใหญ่ไป ดูแลนะครับก็เป็นห่วง อีกกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงกลาโหม ก็มีครูบาอาจารย์ไปดูแลเป็นพรรคพวกกัน นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงหรอกเพราะว่า ฝ่ายการเมืองเป็นคุมนโยบาย นะครับฝ่ายปฏิบัติคือพวกประจำนะครับมันก็แค่นั้นนะครับ ผมบอกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมว่าไม่ยาก ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ทหารมาปฏิวัติอีกก็แล้วกัน มีแค่นี้อยู่ที่กระทรวงกลาโหมท่านประธานครับฝากไปที่พระท่านนายกรัฐมนตรีนิดหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในฐานะเป็นผู้แทนราษฎร นะครับอยากให้กำลังใจนายกอยากช่วยให้นายกเงินหมื่นหนึ่งให้จ่ายได้จริงๆ ค่ารถยี่สิบบาทให้มันได้จริงๆนะครับท่านประธานครับขอกราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านสุรทินครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านชนกจันทร์เจ็ดนาทีครับเชิญครับ